เด้อพี่น้องเอ้ย กินแตงโม เซาเมื่อย แตงโมอิสราเอลพุ้น เขาเจ้าเก็บพุ้น พี่น้องเก็บอยู่ ปลาไงแตงโม หวานอยู่พี่น้อง แต่หวานยาให้เลยบุนี่ เอาแขกกับไทยมาเก็บร่วมกันนะ กินหวานๆ ฮ้อนๆ บรรยากาศฮ้อนพี่น้องเอ้ย เกือบ 40 องศาละ แล้วเดี๋ยวนั่งหลบฝนครับ โอ้ย นั่งหลบฝนมา นั่งหลบแดด มาไถสวนให้เถ้าแก่ นั่งหลบแดด กินหมากแตงโมหวานๆ กินได้เปียงเดียวน่ะ มันใหญ่โพดเว้ย